อ่าแสดงความยินดีกับพี่โอ๊คมิกนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของอองตวนนะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นแป๊บหนึ่งครับ อ่าก็มายินดีด้วยนะครับ ผ่านกันไปแล้วนะครับ เรียกว่า สาม คู่ในค่ำคืนนี้ครับ อันนี้ต้องเรียนแจ้งให้ทราบนะครับณตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในสนามครับตอนนี้ครับ ตั๋วทุกใบครับ ขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ตอนนี้ครับตั๋วทุกใบขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ห้องตั๋วต้องปิดแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะจำหน่ายตั๋วเพิ่มได้นะครับ เอาละ Ladies and gentlemen, for now all ticket sold out already, all ticket sold out already นะครับ เรียกได้ว่าครั้งต่อไปครับ แนะนำเลยครับ ถ้าพี่ๆน้องๆจะมานะครับ ถ้ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ จะมานะครับ แนะนำให้เขานะ booking เอาไว้ก่อนได้เลยครับ For next time, if you have chance to back to Phetbahcha Stadium, I recommend you to booking the ticket before. I recommend you to booking the the ticket before นะครับ ขอให้บุ๊กตั๋วไว้ก่อนแน่นอนว่าทุกท่านจะได้ตั๋วล่วงหน้านะครับ ได้ที่นั่งกันอย่างแน่นอนครับ เอาละครับ And next fight number four, let's bring our red corner from Poland, Daniel W M C สมุย and เดชฤทธิ์วีวินจิม ถึงคู่ที่ สี่ ของค่ำคืนนี้ครับทั้งคู่เจอกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปอนด์ครับ This is a fight number four of this evening, five three minute round, one hundred sixty-five pounds, Muay Thai. Introducing first, fighting out of the red corner, he nineteen years of age, standing one hundred eighty-three centimeters tall, holding a Muay Thai record, three wins, never lose, training with W M C Samui. He is a major Muay Thai British champion, representing Poland, Daniel. And introducing his opponent, fighting out of the blue corner, he thirty-four years of age, standing one hundred seventy-eight centimeters tall, holding a Muay Thai record, seventy wins and ten losses, training with V Win Gym. He is L W C Muay Thai champion, representing Thailand, Dave Reed. Your referee Mister จักราชัยรัก ขอเชิญชมการแข่งขันณ ครับเชิญนักมวยทั้งสองฝ่ายเลยครับ
ยักหน้าไปเลยอะเปิดแล้วน่ะ หน้าเปิดแล้ว หน้าเปิดเวอร์น่ะ หน้าเปิดขนาดนั้น หน้าชกไปเลยน่ะ หน้าเปิดขนาดนั้นน่ะ ถ้ามันต่อยหน้าเร็วๆนะมันโดนมันได้แต้มเยอะเลยน่ะหน้ามันเปิดเวอร์ขนาดนั้นน่ะหน้าตก เฮ้ยหน้ามันต่อยแม่ง กลัวกลัวกลัว
Second time out ที่หนึ่งหมดเวลาครับ Round two.
อยากเห็นไอ้จูเรียกเลยเนี่ย ต่อยที่เดี๋ยวกูต่อยกับมันให้เลย เออเดี๋ยวต่อยมันจะยกมันแบบว่า โอ้โหเลยอะ ไม่ต่อยมันจะยก เอาให้นกทีเดียวมึงจะ ไม่ได้
Round four.
กลับพร้อมกัน ไม่ยกเดียวกลับพร้อมกัน ไม่เป็นไรชั่วโมงเดียว ไม่ได้บอกว่าชั่วโมงเดียวกลับพร้อมกัน กลับพร้อมกัน ไม่วันนี้กลับพร้อมกันจบ วันนี้ขอเที่ยงคืนครึ่งกลับพร้อมกันจบ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้กลับพร้อมกัน ได้ไม่ได้ออกกัน กลับพร้อมกันมินนี่เที่ยงคืนก็กลับ ไปเต้นกันกันก่อนกลับกลับ นี่ โอเค โอเคนะ เป็นไรนะครับไปพร้อมกลับพร้อมกัน รอไปก่ ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ตอบกูสักที กลับพร้อมกันเที่ยงคืนนี้กลับพร้อมกัน ไม่ได้อย่าอย่าเรื่องอย่า ก่อนแบตจะหมดแล้ว เฮ้ยดิวเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เองเนี่ย เออรอก่อนรอก่อน เออแล้วก็ไปอย่างเดียวพอ ได้ เล่นกันแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วกลับ ได้
And the winner is blue corner, David. ก็แสดงความยินดีกับทางด้านของเดวิดนะครับ ได้ข่าวว่าเขาแค่คุณเดวิดมามาเที่ยวเฉยๆนะครับครูกบครับแต่โดนครูกบพาขึ้นมาต่อยเลยครับโอ้โหเรียกว่ามายืดเส้นยืดสายแล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้ก็มาเปิดตัวที่นี่ครับหวังว่าจะได้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งนะครับทางด้านของเดวิดนะครับในค่ำคืนนี้ครับ Please put your hands together for our fighter. ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ สำหรับการนัดหน้าครับในวันเสาร์ที่ สิบ ครับ And next fight of Petchbuncha Stadium on Wednesday, seven August. We have fighter from Iran, fighter from Brazil versus fighter from Thailand. If you still stay here, don't miss the fight on next Saturday, Super Fight. สำหรับในวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมนะครับ รายการศึกรวมพลคนสมุยครับ คู่เอกครับนิโคลัสแฟมิลี่มวยไทยจากบราซิล เจอกับวีรชาติศักดิ์นิรันดร์ครับ คู่รองครับโมฮัมเหม็ดจาวาจากอิหร่าน เจอกับเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าศาลา คู่ค้ำครับมาดินอามาดีจากอิหร่าน เจอกับดาวใต้เจ้หงมวยไทย และเปิดหัวด้วยยอดพยัคฆ์ผาไอยักษ์เจอกับเสาห้าเจ๊หงมวยไทยครับ อย่าพลาดชมนะครับกับรายการศึกรวมพลคนสมุยครับ ถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook ของศึกรวมพลคนสมุยครับ และคู่ต่อไปครับคือคู่เอกของรายการคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดครับ We have total six fights. The next fight is fight number five, and this is the last of the streaming. This is the last fight of the streaming, but we have one more fight after this. แน่นอนครับเรามีหนึ่งคู่หลังจากนี้นะครับ แต่เป็นคู่ที่ผู้ชมในสนามจะได้รับชมครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดครับ It's a fight number five. Let's bring on red corner from Thailand ยอดแสนชัย นายกเอท่าศาลา.